นั่นบ้านเต้นสวยดอกคูณ สวัสดีจ้า วันนี้เดินไกล นี่เดินไกลหน่อยมาถึงหน้าบ้านใหญ่เห็นดอกไอ้นี่สวย เห็นดอกไอ้นี่สวย ร้านค้าเก่าบ้านใหญ่ สวยจัง ดอกคูณ ไข่ ดอกคูณบ้านเต้นเดินไปถึงเดินไปถึงบ้านเต้นเว้ย <laughs> ไกล เดินไปถึงไปแล้วหันหลังกลับ วิ หันหลังกลับบ้านดีกว่า ไอ้แกกะมาเกาอะไรแกกะ ถนนเนี่ยเออ รถมา มันยืนเกาอยู่ แต่จะเสียก็ตังนะเนี่ย ไปไม่ต้องตาม เรามายืนเกาบนแบบเนี้ย อืม เดินก่อน หันซ้ายหันขวา ซ้ายหันขวา เฮ้ยยังไม่ยืนเกา ยาไปสองเม็ดแล้วโหยาแรงด้วยยังไม่หาย เกากันนะเนี่ย แล้วไม่ ไปไปไป อุ้ยถิ่นหัว มาเก็บขี้เหล็ก มาถึงมาเก็บดอกขี้เหล็ก ไป อึ๊บ เอ้ยโอ้ยดอกนี่สวย ดอกตะวันเคยถ่าย อุ้ยนี่ไงดอกตะวัน เคยถ่ายดอกตะวันสวย อุ้ยดอกตะวัน ดอกตะวันแดงเหรอ ดอกตะวันแดงสวย อุ้ยดอกไม้เคยถ่าย ตรงไหนไม่รู้สวย นี่ก่อน เป็นข้าวปลาละปลาเตียนเตียน ข้าวปลาเตียนเตียนแล้ว อุ้ยไปดูเคียงๆดีกว่า นี่ข้าวปลาเตียนเตียน แรงๆก็หาใบ หาใบกระเพราที่ไหนไม่ได้ก็ ในดงนี่ ในกระเพรา วันขึ้นแล้ว อุ้ยมุมนี้ไม่สวยเลย <laughs> ไปดูแต่ว่า <coughs> หลบรถ โอ้ย นี่ต้นยาเหรอ ใช่เหรอใช่ต้นยาแก้เบาหวานไหม ตะเปียกบอกกับเพื่อนกินอยู่ เห็นตะเปียกบอกกับเพื่อนอุ้ยเหม็นจะตาย ตะเปียกตะเปียกตะเปียกว่ะตะเปียกบอกกับเพื่อนกินใช่ไหม มันเหม็นนะ อืม เหม็น เหม็นเหม็น ไม่ ไม่เพื่อนกินต้นนี่อยู่กินกัน แก้เบาหวานแก้ความดัน ไม่รู้ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วอุปกรณ์ไปเข็นอุปกรณ์มาแล้ว กระป๋องปูนไม้โบก กลับมาหา กลับมาหาไปไหน กลับมาหาไม่เจอไปไหนวะ หนีไปไหน มองไม่เห็นด้วยกี้ไม่มองเออ ไม่มอง ยืนโดโดไม่มอง แม่เจี๊ยบมันข้ามมา ข้ามมากินฝั่งนี้ที่ตายอ่ะ เหลือกี่ตัวนะแม่นี่ ผมก็จะเดินข้ามบ้านเดินข้ามถนน คลิปนี้ก็แค่นี้เลยนะ บ๊ายบายจ้า